เอาผงชูรสก่อน ผงชูรส
อ่า
กระทรวงพาณิชย์ชี้แจง กรมการค้าภายในกรณีผู้ผลิตปรับขึ้นราคาชูรสมันก็หมายถึงอายิโนโมโตะซึ่งมีสัดส่วนการตลาดถึง เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ
เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
ก็แปลว่าผงชูรสทั้งประเทศที่ขายกันเนี่ยอายิโนโมโตะกินพื้นที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ค่ะ
กรมการค้าภายในบอกว่ายังไง
บอกที่มีข่าวว่าอายิโนโมโตะจะปรับราคาผงชูรสตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม ก็คุณวัฒนศักดิ์ท่านอธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่าบริษัทเนี่ยได้แจ้งขอขึ้นราคาเนื่องจากว่าต้นทุนมันสูงขึ้นโดยเฉพาะแป้งมันสำปะหลังและน้ำตาลทรายดิบ
อืม
ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตราคามันสูงขึ้น จริงๆจะขอปรับตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนนะคะ
แต่กรมได้ขอความร่วมมือให้ชะลอ
แล้วบริษัทก็ให้ความร่วมมือก็คือชะลอมามาขึ้นหนึ่งกรกฎาคม
แต่สุดท้าย หนึ่งกรกฎาคม
บริษัทคือชี้แจงค่ะว่าต้นทุนการผลิตมันเพิ่มจริงๆต้องปรับราคาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อไม่ให้กระทบกับผู้บริโภคจะปรับขึ้นเฉพาะแพ็คขนาดใหญ่เท่านั้นเพราะว่าแพ็คขนาดใหญ่เนี่ยใช้ในอุตสาหกรรมใช้ในร้านอาหารส่วนขนาดเล็กที่ใช้ในครัวเรือนเนี่ยขอความร่วมมือให้จำหน่ายในราคาเดิมก็ยังไม่ได้มีการปรับขึ้น
อืม อ่ะท่านผู้ชม แต่เขาบอกครึ่งกิโลก็ขึ้นแล้วนะ
ใช่ถ้าตามข่าวอะค่ะสองร้อยห้าสิบกรัม
มันจะไปมีผลกับพวกร้านอาหารใช่ไหม
สองร้อยห้าสิบกรัมห้าร้อยกรัมแล้วก็มา หนึ่งพันกรัม
สองขีดครึ่งก็ขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นเห็นบอก
อ่า
ค่ะ ถ้าฟังจากคุณอะไร
กระทบร้านอาหารใช่ไหม
ค่ะ
ร้านอาหาร
ค่ะ
อันนี้แก้ง่ายไหม เอ่อถึงเวลาสั่ง ไม่ใส่ผงชูรส อย่าขึ้นนะ
เออได้
น้องไบร์ท
ได้ไหมเพราะเราไม่ใส่ใบไม่กินผงชูรส
อ่าไม่ใส่ผงชูรสไม่ขึ้นได้ไหมหรือบางคนจะบอกไม่ได้หรอกมันไม่นัว
เออ
แล้วเชื่อผมไหม จะมีหลายอย่างที่ตามมาอันเนื่องมาจากอายิโนโมโตะปรับขึ้นราคาผงชูรสเนื่องจากวัตถุดิบแพงก็คือสำมันสำปะหลัง มองบวกก็คือราคามันสำปะหลังดี นี่พยายามมองบวกนะ
อืม
ราคามันสำปะหลังดี ทำให้กลายเป็นต้นทุนการผลิตหลักของอายิโนโมโตะ ถูกไหม
ค่ะค่ะ
เกษตรกรคนปลูกมันได้ราคาดีอันนี้เป็นผลบวก ขณะเดียวกัน ไอ้ที่จะตามมา มันมีผล พี่คิดว่าน้ำปลาร้าต้องขึ้นราคานะ
นี่ไงคุณผู้ชมบอกเลย
เพราะคิดว่าพี่มีความเชื่อส่วนตัวน้ำปลาร้าน่าจะมีส่วน
<laughs> กับส้มตำอ่ะเพราะส้มตำใช้ผงชูรสเยอะ
น้องไบร์ทคิดว่าน้ำปลาร้าขึ้นไหม
หมายว่าขึ้นเป็นวัตถุดิบ
อ่ะมีท่านผู้ชมเขียนมาเหรอ
ใช่
ว่าพอดีความคิดตรงกันนะ
เป็นวัตถุดิบหลักเลยอ่ะ ใช่ไหมคะ <laughs> มันต้องนัว
อ้าวผงชูรส ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยนะ ขณะเดียวกัน อ่ารีบๆนำเสนอ วันนี้ทีมงานเหมือนประชดประชันโลกเลย ผมเนี่ยเป็นคนกินผงชูรสได้แต่ไม่กินมากเกินไป
ค่ะ
อ่าผมไม่ได้ขัดข้องแต่ประการใดน้องไบร์ทไม่เป็นไร แต่เห็นบางทีก็บอกไม่นัวนะ
ใส่ผงชู
จะเอาน้ำปลาร้าไปใส่
เออไบร์ทกินน้ำปลาร้า
แล้วน้องรู้ไหมว่าในนั้นมันมี
รู้ค่ะ <chuckles> มันถึงนัวไง
<laughs>